คุณต่อยปะเนี่ยวันนี้ อะไรกันเนี่ยงงเลยเนี่ย
ไม่ใช่
จะมาชิมอาหารกันไหมฮะ
ผมมารอรถสวัสดีพี่
พี่อ๊อฟสวัสดีครับพี่
เอาแล้วพี่มานั่งทำอะไรที่นี่เนี่ย
ผมมารอเนี่ยมารอลูกค้ามารอรถรออะไรอย่างเงี้ยครับ
มารอใครลูกค้าอะไรอ่ะ
ก็ลูกค้าทัวร์ผมไง
อ๋อลืมไปพี่ก็ทำทัวร์ ชื่ออะไรนะชื่อทัวร์อะไรนะพี่ของพี่
ลุกทราเวลครับ
โอ้โหแล้วปีนี้ไปประเทศไหนเนี่ย
ไปฝรั่งเศสครับผม
โอ้โหฝรั่งเศสอีกแล้วเหรอ
ใช่ครับ
รับแบบว่าลูกค้าที่จะไปเนี่ยจำนวนคนเนี่ยประมาณสักเท่าไหร่ขึ้นไป
ตั้งแต่2 คนจนถึง 1,500 คนครับ
อุ้ยเดี๋ยว 1,500 คนเอานี่ไปก่อม็อบไงนะฮะ เอาไปเยอะขนาดนี้
พี่อ๋อช็อตดีว่ะผมชอบอ่ะพี่
ไปทัวร์ต่างประเทศหมดเลยเหรอ
ใช่ครับ
ฝรั่งเศสแพงไหม
แพงครับ
เอองั้นไม่ไปแล้วแพงอ่ะ
นิดหน่อยนิดหน่อย
จะมีโปรโมชั่นดี
ๆเอาเหรอ
แล้วใส่แว่นนี่เป็นอะไรเนี่ย
เป็นคนใส่ตาสั้น
สั้นขนาดไหนพี่
สั้นแค่นี้เลย
เฮ้ย สั้นมากเลยเนี่ย
ขอโทษ ผมก็พยายามแล้ว พยายามแล้วผมอยากเป็นแบบพี่เหน่งบ้างอะไรเงี้ย
เฮ้ยเป็นแบบใครนะ
เป็นแบบพี่เหน่งอ่ะ
โอ้โหเมาชิบหายเลย
จังหวะ วันละ2 ลังอะไรเงี้ยแบบพวกพี่คุยอยู่แล้วผมเดินมาปุ๊บ แล้วนี่คือ M150 อย่างเงี้ยผมอยากเป็นอย่างนี้เลย
โอ้ไทยอินนะ
โอ้เอาตัวนี้อย่างเดียวเลยพอได้ใกล้น้องเขา น้องมะเฟืองใช่ไหมนี่อะไร
ไม่ใช่เหมยหลิน
ยังไม่เลิกบ้ากามแล้วก็นี่เหรอ
ไอ้บอลบางอย่างก็ไม่ต้องพูดไอ้เวรเอ้ย
จำได้นะกิรติ
เฮ้ย
แว่นเป็นไงแว่น
สายตาเอียง
ยังไม่ได้ดึงโอ้ย
เอาไปดิ
ขอโทษขอโทษขอโทษ
เขาถอดกันดิ
อ๋อมีงานต่อป่ะพี่
ลองนั่งนี้เผื่อโดนสักเพี้ย
ไม่มันต้องยังไงนะสายตามันต้องเล่น
เคารพรักอยู่
ไม่มันต้องเล่นยังไง
สายตาเอียง
เอียงไง
เอียงเยอะไหมแล้วถอดก่อน
อ๋อถอดนี้ปุ๊บ
โอเค
โอเค
เอาใส่แว่นทำไมพี่
เป็นคนสายตาเอียง
สายตาเอียงไม่ไปหาหมออ่ะ เขาจะได้ตรวจสายตรงสายตาพี่อ้อโอ้ย
โอ้ยสนุกกว่าตอนนั่งดูอีก
พวกผมมาดีใจพี่นะอุตส่าห์เข้ามานั่งให้กำลังใจน้องยัง มันเลยเอาที่ใจโอ้ย
เยี่ยมเยี่ยม
ไอ้ตั๊ก
มาพี่
มีอะไรนะบอกไปเลยเนี่ยอยู่กันครบไปเลยพี่องค์พี่อ้อมาหมดเลย
เกิดเรื่องอะไร
เรื่องอะไรอ่ะ
เรื่องอะไร
เนี่ยอะไรอ่ะ
ยังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
เอ้าที่คุณ
เรื่องอะไรพี่บอล
ที่คุณทะเลาะกับเมียมีปัญหากับเมียอะไรอ่ะที่คุณที่บอกว่ามาลงมานอนห้องกล้องอะไรไม่ขึ้นห้องข้างบนน่ะ
ยังเป็นเหมือนเดิมเลยเหรอ
แล้วตอนดึกก็หนีออกห้องกล้อง เป็นเหมือนเดิมอะไร
ตอนนั้นที่ใส่ชุดกีฬาไปรอบนึงถูกไหมไปเที่ยวแล้วก็ตอนนี้ยังลงมานอนห้องกล้องแล้วออกประตูหลังแล้วออกข้างนอกอีกรอบนึง
อยู่ในบ้านหนูป่ะเนี่ย ทุกเรื่องราวเลยเนี่ย
ผมไม่ได้
ไม่มีพี่บอลเฮ้ยเดี๋ยวนะ
อะไรเพื่อน
พี่บอลเองก็ไม่ได้อ้วนนะเนี่ย
ทำไม
มันเกี่ยวอะไรอ่ะ
เอ้าชอบแดกดันไง
ผมฟังแต่ดึงดัน
กูอยากเตะปากคุณจริง
เอาที่ตรงนี้เนี่ย
ขากูมันสั้น
มึงก็ลุกมาหน่อยสิไอ้เวร
ไปเตะเขาสิ
กูต้องเอาหน้าไปให้มึงตรงนู้นผมหยอกเล่น
เรื่องใครอะตกลงเรื่องใคร
ไอ้แจ๊ดพี่
สร้างเรื่องอีก
โอ้ไอเด็กนรกนั่นเหรอมันอย่างนั้นอยู่แล้วเขาเรียกสันดอนนะขุดได้แต่สันดานมันขุดไม่ได้นะ
พี่หลุย
อะไร
ไอ้แจ๊ดเนี่ยมันจะเอาเสื้อคอลเลคชันใหม่มาให้พี่นะ
โอ้ถึงมันจะสันดานไม่ดียังไงแต่กับพี่มันไม่มีนะ มันรักพี่ตลอดพี่ก็รักมันด้วยนะเสื้อผ้ามันพี่ใส่ทุกชิ้นที่มันเอามาให้นะแบบใส่ติดตัวเลย
ไอ้หูไอ้แก่นี่มึงพลิกลิ้นเร็วมากเลยนะเนี่ย เมื่อกี้ก็ยังด่าน้องมาอยู่เลยพอของมาให้โอ้โหพูดดีซะงั้น
มันดีมันดี
แล้วมันเป็นอะไรมันเกี่ยวอะไรอะบอล
คือจะบอกว่าตอนนี้แจ๊สเลิกกับเมียเก่า เมียเก่าคือด่าเก่งอะแล้วมาได้เมียใหม่
แล้วเมียใหม่ทำไมอะ
โอ้โห ด่าเก่งกว่าเมียเก่าอีกพี่ อ้าว แล้วทีนี้คืออะไรอะ
ก็เผื่อมันมีจังหวะอะไรไงก็เลยเอาหน่อย
ใจดิ
อ๋อ
เมียเก่าก็ด่าเก่งพอมาได้เมียใหม่แทนที่จะดีเสือกด่าเก่งกับเมียเก่าอีก
เลิกกับเมียไก่ไว้กับเมียเมา
เมียเก่ามาได้กับเมียใหม่ ถูกแล้ว นี่ไอ้แจ๊ดเปลี่ยนเมียอีกแล้วเหรอ
คนอย่างไอ้แจ๊ดพี่ก็เปลี่ยนมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยตั้งแต่สมัยคาเฟ่คือพระรามเก้าเดี๋ยวมาพี่นี่ดูแจ๊บไป ไอ้ก็แจ๊ดพอผ่านไปอาทิตย์เอาอีกแล้ว
ที่ไหนกัน
เอ็กซ์เรซี่เอ้ยอะไรเอ้ย
ดีดีพี่ โอ้เอ็กซ์เรซี่ต้องออกมาแล้ว
ไปไหนอะไปไหน
สวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะ
เอ้านี่เมียใหม่แจ๊ดเหรอ
ครับ
ชื่ออะไรอะ
เนท
น้องเนทเหรอเอ้าน้องเนทนั่งก่อนนั่งก่อน
พี่ก็ลุกสิคะ
จะให้ลุกทำไม
หนูจะได้นั่งก่อน
เฮ้ยตลก
กูไปรวมกันตรงกระไดดีกว่า
ตลกขั้นบันได
เมียใหม่ก็เรียบร้อยดีเนี่ยพูดจ๊ะจ๊ะขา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 อยู่นะ
หน้าตาจิ้มลิ้นด้วย
พี่แจ๊ดนั่งดีๆสิคะ
อุ้ยมึงลุกไหวปะเนี่ย
พี่งอนหนูเรื่องอะไรเนี่ย
หนูมันไม่ทำตัวไม่เหมือนเดิมเลยวะพี่ก็บอกแล้วอะไรที่มันตั้งแต่แรกอ่ะก็คือทำไปอย่างนั้นตลอดเลยไม่เหมือนเดิมอ่ะ
ไอ้แจ๊ดพี่เขารอคุยอยู่เนี่ยเป็นเฮียอะไรมานั่งดิมานั่ง
ได้จ้า นี่แหละพี่ต้องการแบบนี้แหละ
มันคืออะไรวะเนี่ย
ทำไมพี่
ชอบให้เมียด่าซะงั้น
พี่เขาชอบให้หนูด่าค่ะ
เฮ้ย
เขาชอบผู้หญิงดุๆอ่ะใช่ไหมคะพี่แจ๊ด
ก็ยังพูดเตือนไปแม่โป๊อย่าทำอย่างนั้นอีก
โอ้ยไม่คะก็ได้ไอ้สัตว์
ฉันรักเธอที่สุด
มึงบ้าปะเนี่ย
เฮ้ยแต่ว่าพี่ว่ามาแรงไปนะหนู
ไม่ต้องเสือกเลยไอ้หลุย
พี่หลุย
ผมเนี่ยตอนนี้ผมคิดว่าพระเจ้าเบื้องบนเนี่ยสร้างผมมาให้เป็นคนแบบนี้ ผมเนี่ยเสพติดการด่ามากพี่หลุยวันไหนไม่โดนด่านอนไม่หลับ
แล้วถ้าลวงเข้าไปอ่ะ
หลับสบาย
หลับสบาย
ไอ้นี่โรคจิต
หนูต้องด่าพี่เขาทุกคืนเลยนะก่อนที่จะนอนเนี่ย
กลางวันด่าอย่างกลางคืนด่าอย่าง มีถ้ามันด่าไม่เหมือนกันสักวันมีเคล็ดตลกด่า
ไม่มีใครเขารับได้เลยแจ๊คใครจะมานั่งให้เมียด่าได้ทั้งวันทั้งคืน
เฮ้ยแจ๊ครู้สึกดีหรือว่าแบบเนี้ยฮะ
พี่ต้องลองเปิดรับดูของพวกนี้ ไม่เชื่อพี่ลองดูแต่พี่ต้องอย่ามีม่านกั้นนะพี่ต้องแบบฟังแล้วรู้สึกอินไปกับมันจริงๆอ่ะแล้วพี่ได้อรรถรสมาก
กูก็ไม่เคยลองเหมือนกันเลยนะเว้ยเฮ้ยไหน
พี่ก่อนเลย
ขอลองหน่อยดิ เนทชุดดำพี่ว่ามันบอกกับเธอนะ
โอ้ยโถยกามขอคนแรกตลอดเลยมึงเนี่ยไปเที่ยวเหมือนกัน คนแรกตลอดจะเป็นที่ได้เหรอคนแรกเนี่ยไอ้บ้ากามเว้ย
เฮ้ยอะไรนะนี่พี่ตังนะลูก
ตักแล้วไงช่วยพ่อกู มึงอีกตัวไอ้บอลมึงอีกตัว ไปวัดนะจุดธูปนะคนอื่นน่ะเขาจุดธูปนี่เข้าวัดขอหวยอย่างเดียวเลย เป็นไงงวดนี้เป็นไงโดนแดกสะบัดเลย
ครับ
มองอะไรแก
อ้าวกูยังไม่ได้พูดเหี้ยสักคำเลยเนี่ย
กูรู้แล้วกูเหม็นอะไร เหม็นปากมึงนี่แหละ ไปหาหมอฟันก็สงสารหมอฟันก็อีกโอ้ย ไอ้แก่ แสดงมองที่อะไร
เฮ้ยนี่พี่อ๋อนี่พี่อ๋อ
มาไปแล้ว
เฮ้ย
เย็น
อ้วนมากนะมึงอ่ะ
ใครอะไอ้เหี้ยใคร
ทำไมนะไปรักก็ทำไมนะ
เหี้ยติดกระดุมแทบไม่ทันนี่เหี้ย
เดี๋ยวว่าพี่
เฮ้ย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 
เฮ้ยเหี้ยอะไรนุ้ย
ดูนะ
ก็ประมาณนี้ค่ะพี่
เป็นไงพี่ ทุกคนรู้สึกดีไหมฟินไหม
ฟินเหี้ยอะไรมึงบ้าปะเนี่ยมีมึงก็บ้าคนเดียวให้เมียมานั่งด่านั่งว่าอย่างเงี้ยมึงนี่มึงหลอนมาจากเมียเก่าหรือเปล่าเนี่ย
ก็บอกผมบอกแล้วผมชอบแบบนี้ผมชอบแบบนี้พี่ไม่ชอบพี่ไม่รู้หรอก
หาเมียทั้งทีเสือกหาเมียชอบดุชอบด่าโรคจิตไปแล้วมึงอะ
โรคจิตบ้าโรคจิตบออะไรล่ะพี่ถ้าพี่มีอะไรแล้วเดี๋ยวผมต้องกลับบ้านนะไปไลฟ์สดเข้ากล้องให้เมียด่าผมเนี่ยโชว์ประชาชน
เฮ้ยเอาอีกแล้ว
แจ๊ดเอ้ย กลับไปหาแจงเธอแจงมันรักหนูนะ
กลับมาดำพี่อะไรอ่ะ กลับมาดำพี่อะไร
ก็ได้เมียใหม่ผมมือเย็นมากเลยเธอกินเหล้ามาปะเนี่ย
แจงมันก็พูดจาอย่างนี้มันก็ไม่ได้ด่าหนูแล้วอะกลับไปหาแจงเธอ
ผมรู้มันเรียบร้อยอ่ะมันยังไงมันเรียบร้อยพี่ผมก็จะเลิกมามันก็เป็นคนเรียบร้อยไปแล้ว
แจงคุยกับแจ๊ดหน่อย
อะ
คนอย่างมึงไงจังไรไม่เลิกไอ้นาย มีเมียใหม่ด่าได้เก่งเท่ากูเปล่า
น้องเลิกกับพี่เถอะน้องเลิกกับพี่เถอะพี่จะกลับไปหาเขา
ก็มาดิครับ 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 อยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับ ก็มาดิคร บก็มาดิครับทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ